ดุจเดือนเพ็ญผ่องฟ้าฟากสยาม ราวพิรุณพร่างยามยากแค้น เปรียบประทีปแสงงามสว่างไล่มืดแล พระแม่แผ่นดินแม้น มิ่งแก้วมกุฎไทย หัวใจหกสิบล้านสดุดี เทิดพระเกียรติพระเทวีเลิศล่า ขอทรงพระเปรมปรีปราดทุกข์สิ้นเทิง ทรงพระเจริญจรัสฟ้าเฟื่องฟุ้งนิรันดร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารและผู้ปฏิบัติงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ฝ่ายปฏิบัติการภาคเหนือ